สวัสดีครับ สวัสดี ทุกทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ ช่องพระเหรียญสายภูพานนะครับ ก็ขอนำทุกท่านนะครับเข้าสู่ การชมเหรียญนะครับของเกจิต่างๆทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับ วันนี้นะครับ ช่องพระเหรียญสายภูพานนะครับ ก็จะพาทุกท่านมาชมเหรียญของเกจิ ภาคอีสานนะครับ ที่ปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้นมีชื่อเสียงและก็วัตถุมงคลของท่านนั้นออกมาค่อนข้างเยอะ แล้วก็ได้รับความนิยมนะครับจากเซียนพระจาก ลูกศิษย์ลูกหาหรือว่าประชาชนทั่วไปนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็อย่าลืมกดถูกไลค์ <laughs> กดถูกใจนะครับนะกดถูกใจให้กับช่องพระเหรียญสายภูพานนะครับ กดติดตามนะครับ เพื่อว่ามีกิจกรรมดีๆ มีการแบ่งปันพระต่างๆนะครับ ก็จะได้ติดตามข่าว แล้วก็จะได้เห็นนะครับการโพสต์ของช่องพระเหรียญสายภูพานนะครับ วันนี้นะครับช่องพระเหรียญสายภูพานก็จะพามาชมเหรียญอีกหนึ่งรุ่นนะครับของ อ่า จังหวัดกาฬสินธุ์เนาะจังหวัดกาฬสินธุ์เลยนะครับ ก็คือหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับโอ้โหนะครับตอนนี้มีชื่อเสียงมากเลยนะครับภาคอีสานนี่ถือว่ามาแรงมากนะครับสำหรับหลวงปู่มหาศิลานะครับ วัตถุมงคลนี้ เซียนพระนี่แห่มาสร้างค่อนข้างน่าจะโอ้หลายหลายรุ่นมากเลยนะครับ ปีนี้ออกมานะครับ ปีสองก็หลวงปู่ท่านนั้นก็ถือว่าดังมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับ ปี สองพันหกสิบสาม นะครับ และปี หกสี่ นี้ก็แรงขึ้นมาอีกนะครับสำหรับวัตถุมงคลต่างๆของหลวงปู่ท่านนะครับ วันนี้ก็ถือว่าได้เนื้อบนๆมาเลยนะครับ ก็คือรุ่นหน้าวัวนะรุ่นหน้าวัวนี่เลยนะครับ ใบรายการจองนะครับแล้วก็ทัวร์นี้การจองพระก็จะมีอยู่สองรูปแบบใช่ไหมครับ ก็คือแบบจองกับแบบลุ้นนะครับ อันนี้เป็นแบบจองเนาะแบบจองก็คือสั่งได้ตามตามที่เขาสร้างเลยว่าเราจะเอากี่เหรียญนะครับ ไม่ต้องไปลุ้นไม่ต้องไปอะไรให้หายเหนื่อยนะครับ ใครอยากได้เนื้อทองคำก็สั่งเนื้อทองคำใครอยากได้เนื้อเงินก็เนื้อเงินไปเลย อันนี้คือแบบจองนะครับ มันก็จะมีสองรูปแบบนะครับ อีกแบบหนึ่งก็คือเป็นแบบ อ่า น่าจะเป็นแบบลุ้นโชคนะครับ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะครับ นะผมไม่มีนะใบรายการแบบลุ้นโชค มีแต่ใบรายการจองวันนี้ลืมเอามานะใบ นี่นะครับแบบ อ่าลุ้นโชคกับแบบจองนะครับ นะ ก็ นี่เลยนะครับวิธีจำนวนการสร้างต่างๆนะครับเนื้อทองคำนี้มีแค่เก้าเหรียญนะครับวันนี้ นะครับก็จะมีเนื้อที่ถือว่าบนพอสมควรนะครับก็คือรายการที่สี่นะเนื้อเงินบริสุทธิ์ ลุ้นต่อเก้ารอบนะครับเก้าสิบเก้าองค์แต่จำนวนการสร้างจะสร้างทั้งหมดหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าองค์ แต่ว่าต่อเก้ารอบนี่จะมีเก้าสิบเก้าองค์แสดงว่าผมอยู่ในอยู่ในหนึ่งร้อยเหรียญนะก็คือไม่ตอกนะเป็นเนื้อเงินแต่ว่าไม่ตอกนะครับราคาที่เปิดเช่า ให้ศูนย์จองนะครับไม่ใช่ว่า <laughs> ราคาจะอิงตรงนี้นะครับก็คือ ทุกทุกเกจินั่นแหละครับเราจะเปิดราคาที่เขาเขาเปิดจองไม่ได้นะเพราะว่าส่วนมากเกจิที่มีชื่อเสียงราคาของพระก็จะบวกขึ้นนะครับ ห <laughs> รือว่าบางบางรุ่นก็จะต่ำลงก็ก็แล้วแต่นะพี่นะมันก็มีหลายรูปแบบเนาะบางรุ่นก็ขึ้นบางรุ่นก็ลงครับแต่ว่าอิงก็นี่ครับราคาเปิดจองก็ประมาณอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย เนาะบางรุ่นก็บวกเข้าไปเยอะนะครับถ้าเกจิที่มีชื่อเสียงอย่างหลวงพ่อพัดแบบนี้นะครับส่วนมากเขาจะบวกเข้าไปค่อนข้างเยอะเลยเป็นหนึ่งเท่าสองเท่าสามเท่านะครับหรือว่าเกจิต่างๆนะครับของหลวงปู่มหาศิลาก็เช่นเดียวกันนะครับ นะนะครับ ตรงนี้ก็ นี่เลยนะครับราคาที่เปิดจองนะวันนั้น หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับเดี๋ยวเรามาดูความสวยของเหรียญหน้าวัวรุ่นนี้เลยนะครับนี่เลยนะครับเป็นกล่องสวยๆแดงๆแบบนี้เลยนะครับ พอดี ไปเช่ามานะก็พอลูกพอดี แฟนเพจของช่องพระเหรียญสายภูพานค่อนข้างถามหาเยอะมากเลยนะครับสำหรับเหรียญของหลวงปู่มหาศิลานะผมก็เลย โอ้ไม่รู้จะไปเช่ารุ่นไหนเพราะว่าก็ก็อยู่ในกลุ่มหรือว่าศึกษามาสักระยะนะครับก็ทยอยเอามาอยู่แต่ว่าก็ไม่ได้ยังไม่ได้เอามาเยอะยังจับทางไม่ถูกว่ารุ่นไหนเป็นรุ่นหลักนะครับแต่รุ่นที่หลักๆก็คือน่าจะเป็นรุ่นเหนือดวงเนาะที่ผมเห็นราคานะก็หลายตังค์เลยนะครับไม่ใช่เกือบหมื่นหรือยังนะรุ่นเหนือดวงเดี๋ยววันนี้มาดูรุ่นหน้าวัวนี่เลยนะครับนี่ครับ สวยๆนะครับ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับหินนะครับ สวนสงฆ์แกแปะนะครับสวนสวนสงฆ์แกเปะเนาะ นี่เลยนะครับเนื้อเงินนะครับเนื้อเงินบริสุทธิ์เลยนะครับที่จริงเนื้อเงินอย่างเช่นใบรายการเขาจะบอกว่ามีทั้งหมดหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญใช่ไหมครับแล้วก็จะมีเก้าสิบเก้าเหรียญที่ต่อเก้ารอบแต่ของผมไม่ได้ตอกนะนี่เลยนะครับ ก็ถือว่าขาวๆเลยนะครับ เนื้อเงินบริสุทธิ์นะขาวๆเลยนะครับก็ ถือว่า สนใจเช่าหาบูชาก็ติดต่อมาได้นะครับก็พร้อมแบ่งปันนะครับก็เป็นเหรียญหน้าวัวนะครับเหรียญในลักษณะนี้คล้ายเหรียญอาร์มนะเป็นเหรียญอาร์มเป็นคล้ายอาร์มนะครับข้างบนจะตอกเจ็ดสิบเจ็ดน่าจะเป็นอายุของหลวงปู่นะครับข้างล่างหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับนี่เลยนะครับ ด้านหลังนะครับขาวๆเลยนะพี่นะ กระทบแสงไฟนะโห นี่ครับด้านหลังพื้นเหรียญจะเป็นเส้นๆนิดนึงนะพี่นะ พื้นเหรียญจะเป็นเส้นๆนิดนึงนะครับก็จะมียันนะครับมียันของหลวงปู่นะครับแล้วก็สวนสงฆ์ สวนสงฆ์นะครับแก แปะนะครับ ตำบล เชียงเครือนะครับอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็คือพระสร้างในปีนี้นะครับพระยังไม่แรงมากนะครับแต่ว่าอนาคตนี่ไม่แน่นะเพราะตอนนี้ก็คือเป็นช่วงยุคแรกที่ถือว่าบูมมากเลยนะครับถ้ามีเกจิอาเซียนดังๆหรือว่ามีกระแสที่เข้ามาเพิ่มขึ้นมานี่โอ้โหนะยุคแรกแบบนี้ใครมีเนื้อเงินแบบนี้นะครับน่าเก็บเลยนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญสร้างหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญใช่ไหมครับเหรียญนี้เป็นเหรียญหมายเลขห้าสิบหกนะครับนี่ครับ ห้าสิบหกฝั่งขวามือจะตอกสอสลาเนาะน่าจะเป็นสอสลานะครับหลวงปู่มหาศิลานะครับก็ น่าจะยังไม่มีเก๊นะรุ่นนี้นะครับณเวลานี้นะแต่ว่าอนาคตก็ไม่แน่นอนเหมือนกันนี่เลยนะครับขาวๆแบบ วิงวิงเลยนะ <laughs> นะครับขาวๆวิงวิงเลยนะครับท่านใดเช่าสนใจเช่าหาก็ติดต่อมาได้นะ กล่องก็คุ้มแล้วพี่ <laughs> นะครับกล่องก็คุ้มแล้วนี่ครับมันคือแบบใครที่เก็บเนื้อเงินนี่คุ้มนะนี่ครับคือทั้งกล่องทั้งอะไรมันแบบ นะ อนาคตเนี่ยถ้าราคาไปอีกโอ้โหนะนี่เลยนะครับคือ มันน่าเก็บนะถ้าเหรียญแบบเนื้อเงินแล้วมีกล่องแบบนี้ด้วยนะครับก็คือกำมะหยี่แบบนี้นะครับนี่มีชื่อมีอะไรครบก็คือเวลาเราแบ่งทอดต่อไปนะครับคนที่เช่าหาบูชาหรือว่าเป็นของขวัญให้ผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่ามอบให้คนที่ชอบพระเครื่องด้วยกันแบบนี้มันก็ สวยนะพี่นะนี่เลยนะครับโอ้โหนะครับแล้วก็หรือว่าใครที่จะเก็บไว้ให้ลูกหลานแบบนี้นะครับนี่ครับกล่องสีแดงสวยๆเลยนะครับ นะ ก็สนใจเช่าหาบูชาก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะ นะครับนี่สำหรับเหรียญหน้าวัวนะก็มีใบรายการสร้างนะครับ รุ่นนี้ถือว่าค่อนข้างชัดเจนอีกหนึ่งรุ่นนะ มีใบรายการสร้างนะครับนี่ครับมีหลวงปู่นะครับ นี่น่าจะเป็นรูปนะครับมีการถวายนะ นะครับวันวัน วันที่ปลุกเสกนะครับถวาย สามแสน บาทนะนี่ครับตามข้างล่างนะรุ่นหน้าวัวนะครับถวาย สามแสน นะครับ นี่นะครับอันนี้เป็นเนื้อเงินลงยาแดงรายการที่สามนะ นี่เลยนะครับก็หมายเลขก็จะตอกตรงที่เดียวกัน นี่โค้ดศาลาก็ตอกที่เดียวกันนะครับ กับเหรียญของผมนะครับของผมจะเป็นเนื้อเงินบริสุทธิ์เห็นไหมครับของผมจะ ตอกหมายเลขตรงนี้ตอกโค้ดศาลาเป็นเนื้อเงินเหมือนกันแต่ของเขาจะอันนี้ลูกของคนอื่นนะ <laughs> ยืมมานะครับขออนุญาตยืมมาเทียบเฉยๆนะครับของเขาจะเป็นลงยาแดงนะแต่น้องไม่มีนะครับลงยาแดงนะ ผมมีแต่เนื้อเงินบริสุทธิ์นะครับนี่ครับของเขาก็กล่องเดียวกันเลยนะครับ นี่เลยนะครับก็เอามาเทียบให้ดูนะครับว่าเผื่อท่านใดสนใจเช่าหาบูชาก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับก็ทยอยเอามาเรื่อยๆนะครับวันนี้ก็มีอีกหนึ่งรุ่นนะพอดี นะมีสองเหรียญวันนี้ก็เลยอันนี้เป็นราคาเบาๆอันนี้เป็นรุ่นเสมารวยทันใจนะครับเสมารวยทันใจนะ เผื่อท่านใดสนใจเช่าหา นะครับก็ นี่เลยนะครับ นะอันนี้ก็สวยๆนะน่าจะเป็นอัลปาก้าลงยาแดงนะครับ อัลปาก้าลงยาแดงนะครับต่อโค้ดรวย รวยรวยล้านล้านนะครับ นะเสมารวยทันใจนี่ก็ราคาเบาๆหลักร้อยต้นๆนะครับอันนี้ก็เผื่อท่านใดสนใจนะครับเช่าหาบูชานะครับก็มีทั้งรุ่นหน้าวัวแล้วก็รุ่นรวยทันใจนะว่าจะทำคลิปนะก็เอามาหลายรอบแล้วรวยทันใจนี่นะครับหรือใครสนใจหน้าวัวตัวนี้ก็ติดต่อสอบถามกันมาได้จะโทรหรือว่าแอดไลน์ก็ได้นะครับโทรหรือแอดไลน์ก็ได้นะครับผมว่าน่าเก็บนะรุ่นนี้นะครับถ้าใครเป็นสายตรงหรือว่า เห็นหลายๆคน สอบถามกันเข้ามานะครับสำหรับ ของหลวงปู่มหาศิลานะครับวันนี้มีเนื้อเงินราคาก็ยังไม่แรงนะผมว่าราคายังไม่แรงมากแล้วก็น่าเก็บด้วยนะครับเพราะถ้า หลวงปู่มีชื่อเสียงมากขึ้นหรือว่าผ่านไปหลายปีเนี่ยโอ้โหราคาก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับตอนนี้ยังยังเก็บสะสมได้สบายนะครับก็ติดต่อสอบถามน้องมาได้นะครับก็พร้อมจะส่งนะครับขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชมคลิปของน้องในวันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ